ครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ทุกท่านนะครับหลังจากที่ เลขออก 79 กับ 603 751 เราไม่เข้า
ครับ
นะครับไม่เข้าคือยอมรับว่าไม่เข้านะพนาเนาะ
ไม่เข้า ใช่
แต่ว่า มันไปออกเลขตัวเดิมของพ่อนาฏ063
ที่ถ่ายตอนแรกอ่ะ
ที่ถ่ายตอนแรกที่ว่าก่อนที่บอกก่อนจะบอก05095เนาะไอ้395
ใช่ใช่
แล้วจากที่ถามว่าพ่อนาฏบ่เอะใจบ่ที่ปู่ทวดเพิ่นมาสองรอบ
คนเราคิดไม่ลึก
โอ้
คิดเผลอเลอไป เซ่อไปหน่อยเพราะว่าที่จริงมาเข้าฝันบอกว่า
ครับ
ตัวเก่านั่นแหละ ตัวเก่านั่นแหละก็คิดว่า
เขาก็คิดว่า
เป็น
751
751
หรือ175ที่พ่อบอก
หรือว่า751หรือว่าไอเนี่ย175
ที่เขาบอกกันว่าพอบอกมา เพิ่นนะครับท่านผู้ชมคือเพิ่นว่าปู่ทวดเนี่ย ทุกครั้งนะท่านผู้ชมทุกครั้งเนี่ยเพิ่นสิมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไปเลยว่าที่เป็นเหาะมาที่พ่อบอก
ใช่ใช่
แต่ว่าเที่ยวนี้มาสองครั้ง
มาสองครั้ง
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าครั้งที่สองเพิ่นมาบอกว่าคล้ายๆว่าตัวเก่า เนี่ยคือพ่อเพิ่นฝันอย่างนี้เนาะคือจังเพิ่นมาบอกว่าตัวเดิมตัวเก่า เพิ่นก็คิดว่า อาจจะเป็นที่บอกไปว่าเป็น751หรืออาจจะเป็นตัวเก่าก็คือ175เพิ่นคิดแค่นี้แต่ไม่คิดว่า
175
ตัวที่เพิ่นเคยบอกมา063มันออก603พอเอ้ยบ่เป็นหยัง
โอ้
ถือว่า
ครับครับ
เลขตัวนี้751ไม่เข้าก็คือไม่เข้า
ไม่เข้า
แต่อย่าลืมตามงวดนี้ เหมือนที่บอก063ที่มันออกแล้วนะแล้วมันก็มาออกกลับอีก
ครับ ใช่
แล้วก็อย่าลืมตามงวดนี้ก็คือ751ยังเหมือนเดิม แต่ว่า เดี๋ยวต่อไปนี้ท่านผู้ชมก็ต้องทำพิธีเหมือนเดิมนะพ่อนะ ทำพิธีขอเหมือนเดิมตามของพ่อ
ใช่
นะครับ ตามทำพิธีเหมือนเดิมโอ้พ่อหนักเสียดายเนาะ
เสียดายสิ
เสียดายอยู่
มันเข้า3ตัวเหมือน395
เหมือนที่พ่อบอก4 งวดช่วงนั้นเนาะบอก4 งวดถูก
ใช่
ก่อนสองงวดนั้นอ่ะก่อน06ก่อน063พ่อก็บอกถูกแต่ว่าชาวบ้านเพิ่นยืนยันให้ผมแล้วก็เพิ่นพ่อก็ยังมาบอกผมเลย063เหมือนกัน
ใช่
แต่ผมไม่เอาแกลงเด้แต่บอกผมว่า063เลขมันก็เข้า063แล้วผมก็เลยว่าพอยังนี่คือเว้ยเดี๋ยวเอามาถ่ายคลิป
บอก
ก็เลยมาบอกล่าสุดคือ0บอกล่าสุดคือ395แล้วก็เข้าแล้วก็มาบอกอีกว่าเป็น751แต่ปู่ทวดมาเข้า ฝันสองรอบ รอบที่สองมาบอกว่าเป็นตัวเก่าตัวเดิมแหละเพิ่นก็คิดว่าเป็น175หรือ751คือเก่าแต่ที่จริงแล้ว ในความหมายของปู่ที่มันมาเข้าฝันน่ะอาจจะเป็นตัวเก่าอาจจะเป็นตัวที่เพิ่นเคยบอกมาหรือเปล่าเฮาก็บ่ฮู้มันคิดบ่ลึกนะบ่เนาะ
คิดบ่เลิก
คิดไม่ลึก
ก็เลยพลาดไปครับ
พลาดไป
พลาดไป
ไม่เป็นไรท่านผู้ชมใครที่ยังรักพ่อนาฏนะครับยังตามต่อพ่อนาฏ ก็อย่าลืมแล้วกันเพราะว่าพ่อนาฏเนี่ย บอกเลขก็คือบอกตัวเดียวไปเลยนะพ่อเนาะฝันก็คือฝัน
แม่น บอกตัวเดียวไปเลย
บอกตัวเดียวไปเลยนะครับเดี๋ยวงวดนี้เขาจัดตัวเดียวไปเลยนะพ่อนะ งวดนี้จัดชุดเดียวไปเลยนะครับของงวดวันที่16มีนาคมนะพ่อนะพ.ศ. 2567 นี้นะครับว้ายนี่เสื้อกันอย่างไกลสองตัวดิสู เอาพอมันไรเสื้อกันสวย โอ้ยมันไม่อยากอายเขาเนาะ
โอ้ย
ฮะ
มันเสียงมันเข้าในนี่เลยเหลือนี่
บ่ หรือว่ามันอยากแกงบ่สักหมอหนึ่งบ่
<laughs> มันจะไปป้องนั่นตัว
มันบ่
ไก่มัน แปลกประหลาดด้วยกันได้ไก่ก็ได้
สูนี่เนาะ
คือว่างวดนี้มันสิมาเก่าอีกซะ
หรือจังไดแมันบ่
<laughs> มันเป็นร่างอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเอาสิท่านผู้ชม เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวทำพิธีเหมือนเดิมทำพิธีไปขอเหมือนเดิมเขาต้องหาพื้นที่สงบสงบนะพอนะทำพิธีไปขอ ทำพิธีเหมือนพ่อนาฏไปขอแล้วก็ขอขอบคุณ FC นะครับทุกท่านเด้อที่ได้
ครับ
ซื้อไอ้มุ้งนอนแล้วก็กับเล็กซิ่งของที่ว่าหมูสวรรค์หมูยังที่เป็นฝากมาให้เดี๋ยวเสียน้ำมาให้พ่อนาฏนะพ่อนะ
ครับครับ
เดี๋ยวน้ำมาให้พ่อนาฏนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะท่านผู้ชมเด้อ
ครับ
แล้วก็ คือยอมรับเลยว่างวดนี้ไม่เข้า ยอมรับว่าไม่เข้านะพ่อนะไม่เข้าก็คือไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าก็คือไม่เข้า
เข้าก็คือเข้า
เข้าก็คือเข้า
นะครับ
มันเป็นแบบนั้น
มันเป็นแบบนั้นแต่โอ้ยข่อยละเงิดไหล ข่อยเคยเห็นแต่เพิ่นว่าปู่ทวดเขามาเขา ไม่ตัดหลัก
<laughs> มันอย่างว่ามันของธรรมชาติ
เออ
<laughs>
มันเป็นหลักให้มันเขากล่องแน่ เพิ่นอยากเขากล่องน้ำเขา
มันได้เข้ากล้อง
เอานะครับ เดี๋ยวก็คือไปทำพิธีคือเก่าขอแบบเก่าที่เพิ่นเคยขอมาแต่ละงวดแต่ละครั้งนะครับแต่ว่ากะหาอย่างในคนที่บอกถือ3ตัวตรง4งวดซ้อนนี่แค่ว่ามาผ่านแค่งวดนี้งวดเดียว
ครับ
บางท่านท่านผู้ชม อย่ามาเม้นแกเลยนะครับไม่ใช่ว่าเลขไม่เข้า ผมก็บอกแล้วว่าก่อนที่ผมจะสรุปผมก็บอกยังไงรู้ไหมผมก็บอกแล้วว่า คือ พ่อนาคเพิ่นบอกตัวนี้ฝันก็คือฝัน ไม่ฝันก็คือไม่ฝัน นะครับแล้วก็ที่ว่าฟอฝันว่า919เห็นปะ
แม่น
พอยังวิ่งวันใด1กับ7ตัวเดียวกัน
ถือเล่น
มันก็ออก 7เก่าถือว่า
ถือเล่นขันคนหูจักเอาใส่นั่น
มือนั้นเข้าไปสรุปมันกับพยวินมา
แม่น
เพื่อนก็ว่า1อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม1กับ7ตัวเดียวกันมาวินเพื่อนชอบพูดอย่างนี้
แม่น ถ้า
มันก็ออก7เก่า
คนฉลาดก็1กับ7มันตัวเดียวกันจริงๆถ้าฉลาดเอาใส่ก็เดี๋ยวโดนเต็มๆอ่ะ
นะครับ ก็ได้โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
ถ้าคนฉลาดนะ
เอางี้นะท่านผู้ชม คือเดี๋ยวทำพิธีเหมือนเดิมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมก็จะบอกว่าบ่ต้องไปว่าเพิ่นเพราะว่าเฮาเพิ่นมาทำคลิปให้เบิ่งเพิ่นก็บอกเพิ่นก็เป็นผู้บอกเลขแม่นผู้หนึ่ง เขาก็คือเขาบ่เขาก็คือบ่เขานะครับไม่ใช่ว่า พ่อเพิ่นบอกถูกแล้ว กะทิไปหาว่าโอ้ยลืมจดลืมซื้อ เพิ่นบอกถือซะแม่นซะ3 โตมันพ่อเพิ่นบอกว่าถืองวดนี้กะมาว่าเพิ่นจังสี่จังสั่นโอ้ยหมดไปเยอะเลย คือของพวกนี้ท่านผู้ชมแบบ คือจังไดล่ะคนเฮาเนาะมาพอเนาะ
ครับ
มันหูกันอยู่
ก็หูกันคันพูดคันคิดเอาลึกๆอ่ะ
นะครับ
มันก็เข้าเต็มๆได้ครับ
ถ้าคิดเพิ่นก็มาย้ำเดี๋ยวพี่พอว่าเพิ่นมาสองเทียนบ่
ก็มาย้ำผมแล้ว
ที่ว่ามาเทียแรก
ว่าตัวเก่านะก็คิดว่า
ตัวเก่า 175
175หรือ751
เออก็คิดว่าตัวเก่าคือตัวนี้
ใช่
ที่ไหนได้ตัวเก่าตัวพุ่น
ที่แน่วแน่ก็คือ
โอ้โห
เป็น063นั่นแหละ ตัวนั้นเลย
แต่เพิ่นมาเน้นย้ำพ่อนาฏครั้งสองครั้ง ว่าตัวเก่าพอดี เราแต่เราก็นึกไม่ถึงแต่พ่อนาฏก็ยังคิดว่าอาจจะเป็นตัวเก่าคือ751175 ก็อาจจะเป็นตัวเก่าตัวนี้แต่ที่ได้ตัวเก่าที่เคยบอกมา
ใช่
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย ซึ่งมันยังไม่นานนะ063แล้วก็มา395แล้วก็มางวดเนี้ย ซึ่งมันยังไม่นานห่างกันแค่งวดเดียวเอง
ก็ห่างกัน งวดเดียวเองอ่ะ
งวดเว้นงวด นะครับ
แปลกเหมือนกันนะสิ่งของพวกนี้ ไสยศาสตร์มีจริงอ่ะ
ครับ
เป็นมาแล้วถึงว่ามีจริง ถ้าคนฉลาดก็โดนก็ถูกกันสิ
ก็ถูกเพราะว่าพ่อบอกว่าฝันกลางเว้นว่าคนมาบอก919
919นี่ก็ฝันจริงๆแต่คนถ้าฉลาดซื้อ 1991 7 7997 ก็ได้เลยแหละสิ
7997 1กับ7 ตัวเดียวกัน
นั่นแหละ
ใช่ใช่ที่จริงมันกับเขาแหละคือจังมาวินเพิ่นบอก
มันเป็น นามตัวเดียวกันน่ะ1กับ7 9กับ6ก็เป็นนามเดียวกัน
ครับ
เป็นอย่างนั้น
ว่าเป็นหยังท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาตามพ่อหน้าต่อเนาะของงวดวันที่16มีนาคมนี้พ.ศ. 2567นี้เดี๋ยวจะเริ่มทำพิธีนะพ่อนะทำเป็นคลิปไปเดี๋ยวพ่อนาฏก็จะทำเป็นคลิปไปนะครับไปทำพิธีหนึ่งแล้วก็
ครับ
มาให้พ่อนาฏ พอทำพิธีเนี่ยบางคนไม่เข้าใจนะ ว่าเอาไปทำพิธีทำไมไม่ให้เลขเลยพ่อนาฏฝันอะไรคือทำพิธียังไม่ได้ฝันนะ
ครับ
ทำพิธีก่อนบอกกล่าวเพิ่นก่อน จังไห้เนี่ยมาแรกเพิ่นไปฝันขอพอแล้วมืออื่นจะไม่เห็นคลิป
แม่นแม่น
คือเป็นแบบนั้นไหม
แม่น
ทำพิธีวันนี้สมมติเนาะอันนี้สมมติว่าทำพิธีวันนี้ พอทำวันนี้เสร็จปุ๊บตอนเย็นเนี้ยก็ต้องไปให้ พ่อนาฏฝันหรือให้ปู่เพิ่นมาหาก่อนหรือจะมาหาหรือไม่มาหาเดี๋ยวค่อยว่าอีกครั้งหนึ่ง นะพอเนาะ
ครับ
จะเป็นแบบนี้นะอันนี้
ก็เป็นแบบนี้แหละที่เล่ากันอยู่
นะครับ ครับผม นี่นะครับโอ้
ออกมาแบบนี้
เสียดายเลยพอเนาะ
น่าเสียดาย
เสียดาย ว่าเป็นหยังก็คือเขาก็ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวว่าเขา
มันไม่เข้าก็คือที่ผ่านๆมาเป็นบทเรียนก็แล้วกัน
ครับโอ้ยพอ
บทเรียน
สิมาบทเรียนจังไดล่ะ บอกซี่งวดเขาเต็มที่ว่าบอกชาวบ้านทั้งสองงวดแล้วมาบอกผมอีกแล้วมาบอกงวดนี้อีกงวดกำเก่าหาล่าสุด ก็แค่ว่างวดนี้ว่าเขามันสิเป็นหยังซี่งวดบอกเขามาแล้ว
แม่นแม่น
หลุดแค่งวดเดียวโคตรเท่านี่พอ มันมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดามันไม่มีใครรู้หรอกว่าเลขจะออกตัวไหนแบบไหนนะพ่อนะ
แม่นใช่ใช่
มันไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
ของสิ่งพวกนี้
แม่นนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมก็ออกตัวแทนพ่อนาฏเลยว่า เพิ่นไม่ได้การันตีว่าเลขตัวนี้นะ เพิ่นเอาตามความฝัน แล้วก็ไม่ได้การันตีว่าได้ตัวนี้ต้องเข้านะ มั่นใจไม่ได้การันตีแบบนี้ ฝันก็คือฝันนะครับ
ครับ
เพิ่นบอกยังไงก็บอกตามอย่างนั้น เพราะเพิ่นเป็นคนซื่อๆนะครับ บอกยังไงก็อย่างนั้นเลย เท่าที่เห็นกันนะพ่อเนาะ
ครับผมโกหกไม่เป็น
ครับ
ตรงไปพูดตรงไปตรงมา
ถูกต้องครับ นี่เรื่องจริงครับ ฝันก็คือฝัน ฝันก็คือแบบว่ายังไงอะปู่มาหาอย่างเงี้ยบอกตัวเนี้ยเขียนตัวเนี้ยก็คือตัวนี้เลย แต่ไม่ได้มั่นใจว่าการันตีว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ว่าต้องเข้าไม่ได้มั่นใจไม่ได้การันตี ก็เอาตามนั้นนะครับจนชาวบ้านแถวนี้เป็นว่าเป็นอย่างนุ่มอามพญานาคโอ้ยเพิ่นบอกตรงซี่งวดซ้อนเนาะเขาตรงซี่งวดซ้อนเนาะแค่งวดนี้บ่เขาจะเป็นหยังบ่เขาก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเพิ่นน่ะที่อาจจะบอกผิดทำไมถึงบอกผิดบ่สังเกตว่าปู่ทวดมาเข้าฝันต้องสองรอบแล้วมาย้ำว่าตัวเก่าผิดแปลกบางนี่ละ
ตัวเก่าไม่รู้ว่าตัวไหนกันแน่
พ่อก็คิดว่าตัวนี้
คิดว่าตัวนี้แต่มันไม่ใช่สิที่ถ่ายคลิปผ่านๆมามันเป็นตั
โอ้ย ตัวนั้น
วนั้น063อะสิ
063
พี่ออก
นะครับ
603 เต็มเลยโอ้โหทำไมมันคิดไม่ลึกๆอ่ะ
603 ตอนเลขออกตอนเลขออกแล้วผมก็มาหาพอนะก็มาบอกกันหนึ่งทีละท่านผู้ชม
เนี่ย
ก็มาบอกกันโอ้พอนัดว่าอุ้ยคอยคิดว่าถึงพอนัดวังทีเดียวโอ้ยคอยคิดว่าถึงเมนุ่มอามไหมเพิ่นบ่แปลกเลยเพิ่นมาย้ำอยู่สองเทียคอยก็คิดว่าเป็นเลข751175ที่นี่เพิ่นบอกว่าตัวเก่าก็บ่คิดว่าตัวเก่าถามว่า395กับ063ที่เพิ่นบอกว่าตัวเก่าที่เพิ่นบอกผ่านมาก็ลืมเลยแบบที่นี่เฮาบ่ได้ว่าเอ่ยถึงเหมือนกัน
บ่ได้เอ่ยถึง
คิดว่าเป็น751175นะครับบ่เป็นหยังพอเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวงวดนี้เอาไหม
เอาไม้แก้ไขไหม
แมนแต่ว่าอย่าลืม751ก็ยังคาลังคาสร้างคาใจอยู่เด้
ยัง อยู่เด้
คือมันยังคาใจเจ้าของอยู่
ค่าใจอยู่บางที่มาออกงวดนี้ก็ได้
แบบนี้จะแน่นอนที่ไหนนะพ่อนะ
เอาแน่นอนไม่ได้จริง
สมมุติเนาะขึ้นพูดเรื่องว่าสมมุติว่างวดที่แล้ว751มันไม่ออกถ้างวดนี้มาออก751หมู่เจ้าที่ผิดหวังที่หลังนะอีหลีนะเพราะว่ายังไม่ได้ถามมันออกมาปุ๊บโอ้ยพอหนัดมันมาออกงวดนี้พลาดไปเลยนี่แหละครับเลขมันก็มีวนเวียนอยู่ซ้ำนี่นะพอเนาะตั้งแต่0 ถึง9แต่โอกาสที่คนที่บอกถือ3โตนี่ยากนะ
งาน ยากเติบเลย
เป็นหยังคือบอกว่ายากบางท่านบอกถือ3โตเต็มที่ก็บ่เกินงวดเดียวแม่นปะ
งาน
เต็มที่กับงวดเดียวนอกนั้นก็แค่ว่าเหลือ2โตแต่อันเนี้ยบอกถือ3โตเนี่ย4งวดซ้อนแค่พลาดแค่งวดเดียวเนี่ยมันไม่เป็นไรท่านผู้ชมมันตามต่อได้ 4 งวดซ้อนก่อนหลังผมบ่ได้มาทายพอแต่ว่าพอได้ยินบอกชาวบ้านเต็ม
อืม
เห็นคนบอกหลายคนแล้วทีนี้พอก็มาบอก063บอกผมนำผมบ่ได้ยินพอบอกผมอยู่แต่ผมก็ยังบ่เอะใจว่า พอสิบอกแม่น
อืม
ทีนี้พ่อเอาเลขออก063ปุ๊บผมก็เลยมาคิดในใจว่า พ่อนานี่มีของอันนี้คือผมพูดตั้งแต่ คิดตั้งแต่ช่วงนั้นผมเลยว่าเอามาถ่ายพ่อนาดีกว่า ที่พอละลาดพอก็มาบอก3 9 หารบ่ล่ะมันก็เข้าอีหลี
นั่น 3 9 5เขาเต็ม
ก็เลยเริ่มมั่นใจ นะครับผมท่านผู้ชมก็มีคลิปมีอย่างมาบอกสู่กันฟังให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับผมเนาะกับพ่อนาฏนะครับว่างวดนี้เนี่ย เดี๋ยวมาคอยดูว่าการทำพิธีจะเข้าตัวไหนแบบไหนนะพ่อนาฏเนาะเดี๋ยวมาดูกัน
ครับ
นะครับเอาท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยดูกันคลิปหน้า EP หน้าเพิ่นจะทำพิธีแบบไหนทำเหมือนเดิมแหละ ทำขอปู่ทวดเหมือนเดิม นะครับว่าเพิ่นสิให้ตัวใดแบบใด งวดนี้จะมาเบิ่งกันนะครับผมนะก็เอาแค่นี้เดี๋ยวมาคอยดู ติดตามเป็นคลิปๆไปว่าพ่อนาฏจะฝันหรือไม่ฝันแต่มั่นใจเลยว่าขอเอา3ตัวตรงๆงวดนี้
ครับ
เดี๋ยวที่ขอเอาท่านผู้ชม
จะขอ3ตัวตรงๆ
ขอตรงๆ3ตรงๆ
ไม่รู้จะได้แบบไหน
ที่จริงเนี่ย งวดที่มันออก0603เนี่ย ที่จริงปู่ทวดที่เพิ่นมาหาพ่อรอบที่2ที่จริงเพิ่นก็ให้เข้าแหละแต่เราเอาไม่เป็น
ให้เข้า เราเอาไม่เป็นไง
นะครับ ที่จริงเพิ่นมาหารอบสองตามหลักเพิ่นมาหาแค่รอบเดียวใช่ไหมพ่อ
ใช่
แล้วก็คือมิดจริงๆเลย
หายไปเลย ไม่มาอีก
อ๋อ แต่ครั้งนี้มาสองรอบ
มา2รอบ
แต่แปลกแต่รอบสองมาย้ำ
แปลก
ตัวเก่า แต่เอาบ่เป็น
เอาไม่เป็นอ่ะ
เพราะว่ามี FC หลายท่านที่โทรมาหาผมหนุ่มมันไปออกเลขตัวเก่าพ่อนาฏ โอ้ยไปออกเลขตัวเก่าพ่อนาฏที่แค่ว่ามันเว้นงวดได้เฉย โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ ไม่เป็นไรนะพ่อเนาะ โอเคท่านผู้ชมผมขอรบกวนพ่อนาฏเอาแค่นี้ แล้วมันจากที่ทายหัวคำวะเริ่มมืดเขามืดเขามืดเขาแล้วท่านผู้ชมจักสีเห็นหุงกันบ่ เอาซ้ำนี่แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันหนุ่มอาร์มคนเดิมนะ แล้วก็ทางเพจ Facebook หนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงแล้วก็ติดตามทางช่อง YouTube ด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์ทองแหลกคนเดิมและตอกแตกชาแนล ขอให้โชคดีกันสู่ทุกคนเดี๋ยวงวดนี้ แก้ตัวไหมนะพ่อนะ
ครับ
แก้ตัวไหมแก้ไขไหม
แก้ไขไหม
ปู่ทวดเพิ่นหายแล้วมาครั้งสองแล้วแต่เราเอาไม่เป็น
เราไม่เป็นเอง
นะครับท่านผู้ชมอ้าวโอเคครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับพ่อนาฏขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า EP หน้านะพ่อเนาะ
ครับ
ว่าไปทำพิธีแบบไหนเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ